ที่ที่ที่
คัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุด ซื้อแต่ของที่ดีที่สุดแพงที่สุด <laughs> ถามหรือยัง วางระบบน้ำระบบปั๊มระบบออกซิเจนตู้กุ้งนะคะนะคะเราต้องแบบคอยดูอยู่ทุกวันว่ามันแบบโอเคไหมความแรงของน้ำด้วยนะคะถ้ามันไม่พอเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเราระบบน้ำต่างๆไปไป เอ้ยดีอ่ะ มันเหมือนอ่างจากกุชชี่เลยอ่ะมันเหมือนแบบวุ้งวุ้งวุ้งอะไรเงี้ย ชอบ โอเค สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้แล้วอ่าพี่ฐานพี่ฐานเดี๋ยวพี่ฐานไปลงโน้นป่ะป่ะป่ะเราไปดู
เป็นถ่านประเภทไหน
เป็นถ่านที่แบบว่าเวลาจุดอ่ะมันก็จะแบบความร้อนนานแล้วก็ไม่ฝุ่นฟุ้งฟุ้งอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบโอเคอ่ะมันดีกับ เอ่อการปิ้งบุฟเฟ่อะไรเงี้ยกับการปิ้งย่างอ่ะเป็นถ่านที่ไม่อันตรายด้วย ทีเนี้ยพี่ก็จะบอกว่าถ่านเนี่ยเป็นเป็นถ่านอัดก้อนถ่านของพี่หญิงที่มาส่งเนี่ยเป็นถ่านออร์แกนิกคือทำมาจากกะลานะคะทำมาจากกะลานะเพื่อนๆคือเวลาจุดทำไมทำมาจากกะลาคือหนึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราไม่อยากจะให้มีควันอะไรมารบกวนเพื่อนๆเลยโต๊ะต่อไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้สองไม่ได้มีขี้เถ้าแบบว่าฟุ้งกระจายนะคะสามแล้วมันเก็บความร้อนได้นานแล้วมันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้คือถ่านของเราเราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีจริงๆนะคะเพื่อที่ให้เพื่อนๆที่ Hunter Seafood ได้รับแต่ของดีๆกินอาหารดีวัตถุดิบดี องค์ประกอบองค์รวมหลายๆอย่างดีไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสุขภาพนะคะ การเก็บรักษาก็ ดี นะคะมาดูวันนี้เราสั่งมาลงทีนี้ของเราเนี่ยเริ่มทยอยมาลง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 เรื่อยๆแล้วเราใกล้ได้พบกันเต็มที่แล้วนะคะกับ Hunter Seafood นะคะที่สุคนธสวัสดิ์ นะคะน้องเขาก็ส่งของอยู่วันนี้ของมาส่งมากมาย